เธอ กับ ฉัน แล้ว แล้วยังไงอะ เธอกับฉันแล้วยังไงอะ อ๋อ
ไม่ใช่แค่ตบนะเว้ย แต่ถ้าเกิดว่าเพลงมึงเนี่ยเสร็จไม่ทันกำหนดอ่ะ กูจะกระชากหนังหัวมึงออกมา แล้วเอาไปทำวิก
ยังอยู่ปะวะ ไม่หรอกมั้งไอ้นายพลมันก็คงพูดเล่นแหละเธอบ้าเหรอ เพื่อนกันใครเขาถึงหัวกัน เนอะ อ๋อ เพราะมึงคนเดียวเลยไอซอน ซอน
อืม
แต่งเพลงไม่ได้อะ
อืม
พยายามแล้วแต่ว่าทำไม่ได้แล้วตอนแรกก็บอกแล้วว่าไม่แต่ง ก็ยังจะให้แต่ง
ใจเย็นแต่ที่เราให้แต่งเราหวังดีนะ
ไม่ต้องมาหวังดีเลยเรา แบบนี้เขาเรียกว่าเกลียดกันบอกว่าทำไม่ได้ก็จะให้ทำรู้ป่ะว่าตอนเนี้ยเพื่อนเพื่อนในวงกำลังจะฆ่าเราเลยเว้ยถ้าเราแต่งเพลงให้มันไม่ทันน่ะเราจะทำยังไงอ่ะไม่รู้ทำไงต่ออ่ะ <laughs> เออน้องตายแน่ๆเลยอ่ะ
อืม
อืออะไรเรา
<laughs> เอา
ช่วยแต่งเพลงหน่อยดิ
ที่ใต้แสงตะวัน วันหนึ่งคงส่องมาโดนที่ฉัน